大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า称赞 称赞อยู่ใน HSK5 แปลว่า ชมเชย ซึ่งเป็นการชมด้วยคำพูด สามารถเป็นได้ทั้งคำกริยาและคำนาม เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1老师常常称赞我。老师常常称赞我。คุณครูมักจะชมฉันอยู่บ่อยๆ ในประโยคนี้นะคะคำว่า称赞จะเป็นคำกริยาแปลว่าชมค่ะ และตัวอย่างที่ 2班长经常帮助其他同学，受到了老师的称赞。班长经常帮助其他同学，受到了老师的称赞。หัวหน้าห้องมักจะช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนคนอื่นอยู่บ่อยๆ จนได้รับการชมเชยจากคุณครู ในประโยคนี้นะคะคำว่า称赞จะเป็นคำนามแปลว่าการชมเชยค่ะ
แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。